สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีนะครับ
Ganpati Bappa!
ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นวันกเนศจยันตีนะครับ ซึ่งปกติวันขึ้นสี่ค่ำของทุกเดือนก็คือวันวินายกาจตุรถี แต่ถ้าเป็นเดือนมาฆะของปฏิทินฮินดู คือวันกเนศชยันตี ก็คือวันประสูติขององค์พระพิฆเนศนั่นเอง ถือเป็นวันสำคัญของพระองค์ และผู้ศรัทธาแห่งพระองค์ก็จะทำบูชาพระองค์ โดยการที่ไปวัดหรือทำบูชาที่หิ้งของตนเอง ถวายขนมลาดูโมทกะ นิยมถวายสูตรงาครับในเทศกาลนี้เสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และให้สิ่งที่เรามุ่งหวังนั้นเจริญงอกงามขึ้น และทางพิฆเนศวรเทวาลัยเชียงใหม่ ก็จะมีการรับเสด็จพระองค์ ในวันคเนศชยันตี ในวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ด้วยการสงสนานด้วยน้ำปัญจอมฤต ซึ่งผู้ศรัทธาสามารถมาสงสนานพระองค์เพื่อต้อนรับด้วยตนเองได้ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มที่องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี และในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการทำพิธีมหาอารตี ถวายแด่องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีในวันแห่งความเป็นมงคลยิ่งนี้ ผู้ศรัทธาสามารถเข้าร่วมพิธีได้ฟรี ณ พิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ กันมรีปัปปะโมรยา